เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ ขั้นตอนการเข้าระบบหลังบ้านของผู้ได้รับสิทธิ์สำหรับพนักงาน สรุปความหมายของหน้านี้ เป็นหน้าปกหรือหน้าชื่อเรื่องของคู่มือ บอกวัตถุประสงค์ของเอกสารนี้ว่าเป็นคู่มือสำหรับพนักงานที่ได้รับสิทธิ์ให้เข้าระบบหลังบ้านของ Tamin ใช้เพื่อแนะนำขั้นตอนการเข้าสู่ระบบหลังบ้านอย่างถูกต้อง เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ไปที่เว็บไซต์ระบบหลังบ้าน เปิดเบราว์เซอร์แล้วไปที่ https://member.tamin.co สรุปว่าเนื้อหาหน้านี้ต้องการสื่อว่า เป็นขั้นตอนแรกของการเข้าสู่ระบบหลังบ้าน ให้พนักงานเปิดเว็บเบราว์เซอร์ เช่น Chrome Safari Edge และอื่น ๆ แล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ของระบบหลังบ้าน Tamin โดยตรงผ่านลิงก์ที่ให้ไว้ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เลือก เข้าสู่ระบบด้วยทางเลือกอื่น ๆ จะเข้าสู่หน้าที่ชื่อว่า ลงชื่อเข้าใช้ด้วยรหัส QR สรุปว่าเนื้อหาหน้านี้ต้องการสื่อว่า หลังจากที่พนักงานเข้าเว็บไซต์ https://member.tamin.co แล้ว ให้เลือกตัวเลือกที่ชื่อว่า เข้าสู่ระบบด้วยทางเลือกอื่น ๆ ซึ่งมักจะอยู่ใต้ปุ่มล็อกอินหลัก ระบบจะพาไปยังหน้าที่ชื่อว่า ลงชื่อเข้าใช้ด้วยรหัส QR ซึ่งเป็นขั้นตอนเตรียมพร้อมสำหรับการสแกน QR Code ด้วยแอป Tamin บนมือถือ หน้านี้จึงเป็นการเตรียมเข้าสู่ขั้นตอนการสแกน QR เพื่อยืนยันตัวตนค่ะ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่สรุปหน้าที่ 4 เป็นภาพตัวอย่างหน้าจอที่ผู้ใช้งานจะเห็นหลังจากเลือกเข้าสู่ระบบด้วยทางเลือกอื่น ๆ แสดงให้เห็นว่าเว็บไซต์จะพาไปยังหน้าที่มี QR Code สำหรับสแกนเพื่อเข้าสู่ระบบ ใช้เพื่อช่วยให้พนักงานมั่นใจว่ามาถูกหน้าจอแล้วก่อนจะไปสแกน QR ด้วยแอป Tamin เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เปิดแอป Tamin สีเขียว บนมือถือของพนักงาน แอปนี้คือแอปสำหรับพนักงานไม่ใช่แอปผู้ดูแลระบบ แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายสรุปหน้าที่ 5 เป็นขั้นตอนที่ให้พนักงานเปิดแอป Tamin บนโทรศัพท์มือถือ ย้ำว่าให้ใช้แอปเวอร์ชันสำหรับพนักงาน ไอคอนสีเขียว ไม่ใช่แอปของผู้ดูแลระบบ ซึ่งอาจมีไอคอนหรือหน้าตาแตกต่างกัน เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการสแกน QR Code ที่แสดงบนเว็บไซต์ในขั้นตอนถัดไป เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่สรุปหน้าที่ 6 เป็นภาพตัวอย่างหน้าจอของแอป Tamin ที่พนักงานควรเปิดใช้งาน ใช้เพื่อช่วยให้พนักงานมั่นใจว่าเปิดแอปถูกตัว แอปสีเขียวสำหรับพนักงานไม่ใช่แอปผู้ดูแลระบบ เป็นภาพที่ต่อเนื่องจากคำอธิบายในหน้าที่ 5 เพื่อเตรียมเข้าสู่ขั้นตอนการสแกน QR เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ไปที่เมนูในแอป กดที่เมนูแล้วเลือกเพิ่มเติม แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายสรุปหน้าที่ 7 หลังจากเปิดแอป Tamin แล้วให้พนักงานกดที่เมนู มักจะอยู่มุมซ้ายบนหรือขวาล่างของแอป จากนั้นเลือกเมนูย่อยชื่อว่า เพิ่มเติม ขั้นตอนนี้เป็นการเตรียมเข้าสู่ฟังก์ชันการสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่ระบบหลังบ้าน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่สรุปหน้าที่ 8 เป็นภาพตัวอย่างหน้าจอของแอป Tamin หลังจากที่พนักงานกดเข้าไปที่เมนู เพิ่มเติม ใช้เพื่อช่วยให้พนักงานมั่นใจว่าทำตามขั้นตอนได้ถูกต้อง เป็นภาพต่อเนื่องจากขั้นตอนการเตรียมเข้าสู่ฟังก์ชันสแกน QR Code เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่สรุปหน้าที่ 9 เป็นภาพตัวอย่างหน้าจอในแอป Tamin ที่แสดงเมนูหรือฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับการเข้าสู่ระบบหลังบ้าน ใช้เพื่อช่วยให้พนักงานมั่นใจว่าทำตามขั้นตอนได้ถูกต้อง เป็นภาพต่อเนื่องจากหน้าที่ 8 เพื่อเตรียมเข้าสู่ขั้นตอนการสแกน QR เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่สรุปหน้าที่ 10 เป็นภาพตัวอย่างหน้าจอในแอป Tamin ที่แสดงตำแหน่งของปุ่มสแกน QR มักอยู่มุมขวาบนของหน้าจอ ใช้เพื่อช่วยให้พนักงานรู้ว่าต้องกดตรงไหนเพื่อเข้าสู่ฟังก์ชันการสแกน QR เป็นขั้นตอนสำคัญก่อนเข้าสู่ระบบหลังบ้าน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่กดปุ่มสแกน QR ด้านบนขวา ใช้ฟังก์ชันสแกน QR เพื่อสแกนรหัสที่แสดงอยู่บนหน้าเว็บไซต์ระบบหลังบ้าน แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายสรุปหน้าที่ 11 หลังจากเข้ามาที่เมนู เพิ่มเติม ในแอป Tamin แล้ว ให้พนักงานกดที่ปุ่มสแกน QR ซึ่งอยู่ที่มุมขวาบนของหน้าจอ จากนั้นใช้ฟังก์ชันนี้เพื่อสแกน QR Code ที่แสดงอยู่บนเว็บไซต์ https://member.tamint.co เป็นขั้นตอนสำคัญในการยืนยันตัวตนเพื่อเข้าสู่ระบบหลังบ้าน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่กด ตกลง เพื่อยืนยันการเข้าสู่ระบบ เมื่อสแกนเรียบร้อยระบบจะเข้าสู่หน้าหลังบ้านโดยอัตโนมัติ แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายสรุปหน้าที่ 12 หลังจากที่พนักงานใช้แอป Tamin สแกน QR Code บนเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว จะมีหน้าจอแสดงปุ่ม ตกลง เพื่อยืนยันการเข้าสู่ระบบ เมื่อกดตกลงระบบจะพาเข้าสู่หน้าหลังบ้านโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องกรอกรหัสผ่านหรือข้อมูลเพิ่มเติม เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เริ่มใช้งานฟังก์ชันที่ได้รับสิทธิ์ พนักงานจะเห็นเมนูต่างๆ ตามสิทธิ์ที่ได้รับเช่น การอนุมัติคำขอ ดูข้อมูล แก้ไขเวลาและอื่นๆ แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายสรุปหน้าที่ 13 หลังจากเข้าสู่ระบบหลังบ้านสำเร็จแล้ว พนักงานจะสามารถใช้งานเมนูต่างๆ ได้ตามสิทธิ์ที่ได้รับจากผู้ดูแลระบบ ตัวอย่างเมนูที่อาจเห็นได้แก่ อนุมัติคำขอ เช่นการลาการลงเวลา ดูข้อมูล เช่นประวัติการลงเวลา แก้ไขเวลาสำหรับกรณีที่มีสิทธิ์ปรับแก้